สำหรับเมื่อคืนนะอาร์เซนอลเราสามารถคว้าสามแต้มได้สำเร็จนะครับผมในการเยือนนิวคาสเซิลในเกมนี้นะแฟนๆอาร์เซนอลอย่างเราเนี่ยสะใจกันมากๆเลยนะครับผมยิ่งในจังหวะพลิกแซงในนาทีบาปเนาะถ้าใครได้ดูสดก็คงจะสะใจไม่แพ้กับผมนะไม่ต่างกันนะผมว่าโดยส่วนตัวนะตอนแรกอะผมหวังว่าเราจะได้ clean sheet สักลูกนะครับผมแต่ก็ต้องยอมรับเนาะลูกที่เสียไปเนี่ยเราต้องพูดตามตรงเลยว่ากาเบรียลเนี่ยผมลงง่ายเกินไปนะครับสำหรับจังหวะนี้นะผมก็ไม่ติดใจอะไรนะครับเพราะว่ามือเนี่ยโดนนะโดนจริงแน่นอนแหละแต่น้ำหนักในการโดนนะครับการสัมผัสเนี่ยคือมันเบามากอะผมมองว่ามันไม่ฟาวครับก็นั่นแหละครับล้มง่ายเกินไปเนาะกาเบรียลลูกนี้ก็ต้องยอมรับนะครับแล้วจังหวะสำคัญที่แฟนบอลต่างพูดถึงกันมากที่สุดในเกมนัดนี้นะครับก็คงหนีไม่พ้นจังหวะควรได้จุดโทษของเยเคเลสนะครับผมก็คือเยเคเลสเนี่ยแตะบอลหลบไปได้แล้วนะก่อนที่จะปะทะกับโป๊ปนะครับคือจังหวะแบบนี้เราเคยเห็นกันบ่อยมากนะครับคือแล้วจังหวะส่วนมากก็จะเป็นจุดโทษนะบางคนเนี่ยก็จะมองอีกมุมนึงว่าเออก่อนปะทะกันเนี่ยนะเยเคเลสถึงบอลก่อนก็จริงแต่โป๊ปก็สัมผัสบอลก่อนที่จะปะทะไงอ่าก็อาจจะไม่ฟาวนะครับผมแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะผมขอยกเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมานะครับแล้วจะบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมีตัวสำคัญคนเดียวกันเลยนั่นคือดาเรนอิงแลนด์ครับใช่ครับคนที่ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ เมื่อคืนครับแต่ครั้งนั้นครับอาร์เซนอลเนี่ยโดนลูกโทษนะในวันนั้นนะครับเหตุการณ์คือเราไปเจอไบรตันนะครับชาวเปโดหม่งบอลได้ก่อนที่ซาลิบาจะโขกโดนบอลนะครับแต่จังหวะนั้นเนี่ยซาลิบาเองก็โดนบอลก่อนที่จะปะทะนะศีรษะคือชนกันนะครับก็คล้ายๆกันกับจังหวะที่เยเคเลสแตะบอลแล้วไปปะทะโป๊ปแต่จังหวะก่อนปะทะเนี่ยก็คือโป๊ปโดนบอลก่อนใช่ไหมจังหวะเนี้ยก็คือชาวเปโดหม่งบอลก่อนแล้วหัวของซาลิบาเนี่ยก็โดนบอลก่อนนะแล้วก็ปะทะกันนะครับแต่ตอนนั้นน่ะอาร์เซนอลโดนจุดโทษนะครับก็ที่ผมยกเหตุการณ์นี้ขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนลองพิจารณากันดูนะครับโอเคลูกแรกเนี่ยนิวคาสเซิลขึ้นนำก่อนโดยลูกโหม่งของนิกโวเทมาเดอร์ในนาทีที่ สามสิบสี่ จากนั้นครึ่งหลังเนี่ยนะมิเกลมิเลโนนะครับลงสนามมาแทนคาราฟิโอลี่แล้วทำประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากลูกโหม่งนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับแล้วเซอร์ไพรส์พิเศษเนี่ยนะมานาทีบาปนะครับผมกาเบรียลโหม่งขึ้นแซงในนาทีที่ เก้าสิบ บวกหกเราก็ทำได้สำเร็จฮะก็ต้องบอกเมื่อคืนเนี่ยผมสะใจมากๆเลยนะและคิดว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็ต่างสะใจไปด้วยกันนะครับเมื่อคืนนี้เมื่อคืนข่าวดีของเราก็คือโอดิการ์ดเนี่ยนะได้กลับมาลงสนามแล้วถึงแม้จะได้ลงในนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับแต่สร้างจังหวะได้ดีเลยมีจังหวะแทงทะลุช่องสวยๆให้ได้เห็นกันด้วยนะเอาล่ะผมคิดว่าถ้าเรามีโอดิการ์ดกลับมายืนตัวจริงนะครับผมคิดว่าเยเคเลสน่าจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านี้นะครับผมโปรแกรมต่อไปของเราคือยูฟ่าคืนวันพุธที่หนึ่งนะครับผมเวลาตีสองนะครับก็จะเป็นเช้าของวันพฤหัสนะเราจะเจอกับโอลิมปิกอสก็เอาใจช่วยกันนะครับลุ้นกันไปนัดต่อนัดสู้กันไปนัดต่อนัดนะครับก็หวังว่าอาร์เซนอลของเราจะมีอะไรติดไม้ติดมือบ้างนะครับซีซั่นนี้นะทำมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับตอนนี้ก็ขึ้นมารั้งอันดับสองตามหลังลิเวอร์พูลอยู่สองคะแนนนะครับโอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับ